สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่ไหมช่องพอพาเพลินนะคะ วันนี้พี่ไหมจะพามาทอดไข่แบบไม่ใช้น้ำมันเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ มาอันดับแรกก็จะมี อ่าไข่ มีไข่ มีใบตองนะคะ มีเกลือ อ่ะสามอย่างนี้ที่เราจะใช้นะคะ เกลือก็เกลือปรุงปรุงทิพย์ธรรมดานี่แหละค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกัน อันดับแรกก็วางใบตองในกระทะนะคะ ส่วนไฟเราจะใช้ไฟกลางนะคะ ไม่ใช้ไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อน เนาะ เสร็จแล้วก็โรยเกลือลงไปหน่อยนึง โรยเกลือลงไป ไข่ไข่ก่อนที่เราจะเอามานะคะ ก็บางคนอาจจะอาจจะตอกใส่ชามแล้วก็ปรุงรสก่อนก็ได้ แต่ในในในส่วนนี้ของใหม่ใหม่ไม่ได้ไม่ได้ปรุงเนาะ เพราะว่า เคยกินเคยกินแบบนี้เป็นแบบโบราณโบราณหน่อย อ่าก็ตอกไข่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เอาใบตองอีกด้านหนึ่งเอามาปิดประกบ นะคะ ปิดประกบเสร็จแล้วก็ ปล่อย ปล่อยให้เขาสุกเองนะคะ เราก็จะกดกดหน่อยนึง อ่า นะคะ ก็จะปล่อยให้เขาสักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะสุกเอง แล้วเราก็ จะกลับด้าน เนาะ เดี๋ยวเราค่อยจะกลับด้าน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใกล้หรือยัง อ่า เห็นไหมคะ นี่ใกล้จะสุกแล้วนะคะ อ่า วิธีการสังเกตก็คืออ่าใบตองเกือบเกือบไหม้หน่อยนึง นะคะ แล้วเราก็แล้วเราก็ สามารถที่จะ กลับ พลิกอีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะให้อีกด้านหนึ่งมันสุก หรือไม่ถ้าไม่ต้องต้องการให้มันสุกมากก็ไม่พลิกก็ได้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ อ่า เห็นไหมเออทีนี้เริ่มเริ่มแล้วค่ะ เริ่มจะได้ละ อ่าเดี๋ยวกลับด้านอีกนิดนึงอ่าเห็นไหมคะ ใบตองก็จะเริ่มไหม้ อย่าปล่อยให้ใบตองไหม้ไหม้แบบนั้นนะคะ เพราะว่าไข่เราก็จะไหม้เนาะ อ่า เราก็จะปล่อยปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ ก็ให้อีกฝั่งหนึ่งก็ให้มัน เกือบเกือบไหม้นี่แหละ ใบตองเกือบเกือบไหม้เหมือนกัน อ่า ใช้เวลาไม่นานค่ะ วิธีการนี้ก็แล้วแต่นะคะ ลองลองทำดูเป็นอีกไอเดียหนึ่ง เนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาก็จะมาดูกันว่าจะสุกไหมนะคะ อ่าเห็นไหมได้แล้วค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าเห็นไหมคะ แค่นี้เองก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ไข่ก็จะสุกอ่าโดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำมันเห็นไหมคะ อ่าลองทำกันดูนะคะ เทคนิคง่ายๆเนาะเดี๋ยวเอามาฝากกัน ยังไงพี่ไหมฝากช่องพอพาเพลินของพี่ไหมด้วย สวัสดีค่ะ